พระเจ้าที่รัก ขอพระเจ้าทรงอวยพรวันเวลาของลูก ทรงสำแดงพระกรุณาเหนือชีวิตลูก ขอทรงมอบสันติสุข ขอพระเจ้าทรงสถิตและนำหน้าลูก ขอทรงติดตามอยู่เคียงข้างและโอบล้อมตัวลูก ขอทรงประทับอยู่ในลูก ให้ทุกวันมีความชื่นชมยินดีของพระองค์เต็มและล้นออกจากชีวิตของลูก ให้สันติสุขและความชื่นชมยินดีปกคลุมคนรอบข้างลูก ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงอวยพรชีวิตของลูก ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน